โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DelDRIGUEZ เช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับเราจะมาเปิดแพ็คอ่าเป็นทางด้านของแพ็คไอคอนกันนะครับ เป็นไอคอน AC MILAN นะ วันนี้มา โอ้โห ก็ช่องอื่นเขาน่าจะเปิดกันไปหมดแล้วนะครับ แต่ว่าตามสไตล์ช่องเรานะครับ เปิดเปิดช้ากว่า <laughs> ชาวบ้านเขา ก็มา สาม ตัวนะผม วันนี้มา สามทหารเสือเลยนะครับ มาโก้ฟานบาเทน แล้วก็จะเป็นแฟรงค์ Rijkaard ครับ แล้วก็ลุดกุลิต ก็มีหลายเวอร์ชันแล้วนะครับของ สาม ตัวนี้ วันนี้ครับเรามีงบ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ทองนะครับ หรือว่าเปิด สิบแปด ครั้งก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ งบก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูทีมไอคอนของผมก่อนนะครับ อันนี้ full team อังกฤษนะ ไปเล่น matchday มาแล้วยังไม่ได้เปลี่ยน เออานี่ครับ เดี๋ยวมาดู full team ไอคอนกันก่อนนะครับ ก็ยังไม่ full มากนะครับ ตอนนี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะ ตอนนี้ เดี๋ยวเรามา เปิดกันเลยนะครับผม ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง เดี๋ยวเราเปิดการ์ดบอลทองบอลเปิดบอลดำทิ้งสักใบครับ ผมก็ไม่รู้นะ มันต้องมีสูตรอะไรบ้าง เพราะปกติผมเปิดผมก็ไม่ค่อยได้ใช้สูตรนะ โอ้โห เอาวะทุกคน เอ้ย เปิดบอลดำก็ต้องได้บอลดำอยู่แล้วนี่ <laughs> จะดีใจทำไม มาครับ
ครั้งแรก มา ขอใช้สูตรหน่อยทุกคน เพราะเท่าที่ไปดูมาก็ เดี๋ยวมาปรับใช้นะครับ แต่มาโก้ฟาร์มาเทนเวอร์ชันนี้มันค่าพลังน้อยกว่าเวอร์ชันเก่านะครับ แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปหลายคลิปแล้วแหละว่านักเตะเนี่ยเราจะดูแค่ค่าพลังไม่ได้ บางทีมันจะมีแบบ เอ ไอ การเล่นของมันนะครับที่ฉลาดกว่าเนาะ มาเดี๋ยวเปิดกันแล้วผม กดสายค้างห้าวินะครับ <laughs> เท่าที่ไปดูมา มาสอง สาม สี่ ห้า ปล่อยครับ เอากดไม่ติดใหม่ เอาใหม่ มาไหมมาไหมมาไหมโอ้โห ไม่มานะ
แต่โอกาสออกบอลดำสูงนะครับอ๋ออืม อืม เทามาเลย <laughs> กดข้างนอกมั่งนะครับ cancel สุด cancel ก็ที่แล้วเราเปิดตำนานแล้วเราใช้ได้นะครับ สุด cancel หนึ่ง สอง สาม ไป มาไหมครับ โอ้โห แหมลดไปทีละร้อยนี่ก็ใจคอไม่ดีเลยนะ
เดี๋ยวเราเปิดการ์ดบอลทองที่สักสามใบก่อนนะทุกคน เปิดไล่เกลือ เปิดไล่เกลือ อย่างครั้งแรกที่ผมเปิดไอคอนเนี่ยก็เป็นทางด้านของไอคอนเนมาจูเนียร์นะ ก็อย่างที่บอกไปใช้ไปสี่พันทองแล้วออกมาตัวแรกก็ รอบที่สี่สิบเลยทุกคน คือใช้เยอะมากอะ ดีนะทุกคนมันออกเนมามา ถ้าแบบออกมาเป็นแพทริกไคเวิร์ดหรือว่าริวาโดนี่โห อย่างเซ็งเลยนะ มาครับ เข้าสู่กันต่อครับ สูตรอะไรอะซีมอไหมอ่ะสูตรซีมอครับไป ห้าเว็บหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปล่อยครับ คือทองผมก็ไม่ได้เยอะมากนะ เปิดแต่ทีก็เสียวเนี่ยใช้ไปสามร้อยนะทุกคน บอลทองนะผม เดี๋ยวเปิดตำนานหน่อยครับ <laughs> จี พี ก็ไม่ค่อยมี เปิดข้างในดีกว่า เปิดข้างในดีกว่า ตอนนั้นผมก็โอ้โหล่าไปแล้วจากร้านนะครับ ก็ได้ไปเยอะอยู่นะ แต่ผมอยากได้บอลทอง บอลทองออกมาแค่แกเรตแบรี่ตัวเดียวนะ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปเปิดตำนานอ่าเปิดตำนานเนี่ย ก็สามารถไปดูได้นะครับ ผมลงไว้แล้วก็เดี๋ยวจะทิ้งตัวไอไว้ที่ขวาบนนะครับ ก็คลิกไปดูได้เลย เนี่ยใครครับเนี่ยซานโตส เอซานโตสนี่น่าจะเป็นโกชุดโอลิมปิกใช่ไหมของบราซิล น่าจะใช่ครับมาเปิดต่อเลยครับ ผมก็ผมไม่รู้มันต้องมีสูตรอะไรบ้างนะผมก็ ไม่ค่อยได้เปิดนะพวกไอคอนเพิ่งจะเปิดช่วงนี้นะครับมา เดี๋ยวใช้สูตรเดิมนะผมสูตรสองสองก็อ่าสูตรสองก็คือเช็คตอนไปได้สองทีนะสูตรนี้ผมใช้ได้ตอนเปิดได้เนมานะครับ เดี๋ยวจะลองใช้ครั้งแต่โหแต่ไม่รู้สูตรมันดีหรือไม่ดีนะจะออกก็ล่อไปสี่พันทองแล้วก็คือบางคนสี่พันทองไม่ออกเนี่ยเขายังได้แบบอ่าไควัดสองหรือออโดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังมีตัวมาผมสี่พันทองมาตัวเดียว ยังโชคดีที่เป็นเนมาเนี่ย เปิดไอคอน เอ ซี เป็นบนถึงไอคอนบาซ่าจะได้ไปเถอะ มามาโอ้โหขาวเลย โอ้บอลดำยังไม่มานะ เปิดสเกลทิ้งหน่อยครับทุกคน วันนี้เป้าหมายหลักของเราก็จะเป็นท่านของมาโก้ฟาร์มาเทนกับลุดกุลิตนะครับได้ตัวไหนก็ได้หนึ่งในสองตัวเนี่ยจริงๆแฟรงค์ไรการ์ดถ้าได้มาก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่าผมก็ยังไม่มีเลยนะครับในสามตัวนี้แล้วก็ไม่ได้มีตัวไหนที่ไม่อยากได้เลยแต่ว่าถ้าเป็นมาโก้ฟาร์มาเทนหรือว่าลุดกุลิตเนี่ยจะดีมากเลยครับ ลุดกุลิตเนี่ยผมชอบนะมันตัวใหญ่ดีคือแบบมันมันค่อนข้างจะครบเครื่องนะทุกคนทั้งไวแข็งยิงก็ได้ speed ก็มีแต่ข้อที่ผมชอบที่สุดก็คือมันตัวใหญ่ด้วยมันตัวใหญ่แล้วแบบมันชอบบังบอลได้ทุกคนแบบเขาจ่ายฝั่งตรงข้ามจ่ายมาแล้วชอบไปติดกุลิตนะผมเคยเล่นอยู่ที่ ไอ ดี เก่า นะครับก็ติดใจเลย แต่ว่าก็เหมือนฟาร์มาเทนนะครับค่าพลังจะน้อยกว่าร่างเก่านะก็อย่างที่บอกเลยครับเราจะดูแค่ค่าพลังไม่ได้ แหมก็จะเปิดใช้นิดนึงนะผมคือผมอยากพิถีพิถันเปิดให้มากที่สุดนะว่าทองเราก็มีจำกัดนะครับไม่ได้แหมมีเยอะแยะมากมาย เอาไปครับรอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะน่าจะรอบที่สี่นะผมอือหือ แหมฉากชมพูมาหน่อยได้ไหมอุ้ยฟรีเอเจนต์ด้วยทุกคน อืมบอลทอง
เราเริ่มจากงบเท่าไหร่พันแปดร้อยห้าสิบใช่ไหมทุกคนก็เปิดไปห้าร้อยแล้วนะ ฟีเจอร์นี้ผมก็ไม่เปิดแล้วนะครับมัน เดี๋ยวก็จะ อัพภาคแล้วนะครับเป็น eFootball ก็เหลือเวลานิดเดียวครับจริงๆก็ ไม่นิดเดียวหรอกนะถ้าใครไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นก็เหลือสักประมาณ สองสาม เดือนเลยครับก็เปิดเล่นก่อนก็ได้ครับ เล่นเอาสนุกนะแต่ว่าผมเก็บเปิดไอคอนดีกว่า เพราะตอนนี้โหเปิดฟีเจอร์ใหม่ๆมาผมก็น่าจะคงจะไม่ได้ใช้นะครับ มาหน่อยเฮ้ยมาหน่อยมาหน่อยถ้าโผถ้าผมไม่ได้นี่ก็เซ็งเลยนะผมเก็บเก็บนานอยู่นะพันแปดร้อยทองเนี่ยก็ หลังจากแพ็คบาซ่าเนย์มาร์รอบนั้นผมก็แทบไม่ได้ใช้เลยนะ เนี่ยบางคนชอบบอกว่าทอง matchday rare ทอง matchday rare เล่น matchday มาเปิดร้อยทองได้ผมผมเห็นบ่อยหลายคนมากเลยนะทุกคนที่บอกว่าทอง matchday เนี่ยอุ้ยเล่น matchday เสร็จปุ๊บรับร้อยทองมาเปิดปุ๊บแตก ผมโอ้โหผมทำมาเป็นร้อยรอบแล้วจะบอกให้ไม่เคยได้สักครั้งนะ เดี๋ยวเราหนึ่งสองสามมั่งนะผมแฟงรายการ เช็คสองทีนะ ก็ช่องอื่นเขาอาจจะเปิดรัวๆนะเพราะเขาก็คงจะมีงบแล้วแต่สำหรับช่องเราแหมก็งบไม่ค่อยมีนะ คือ ผมอยากให้มันลดแบบเปิดสักห้าสิบทองมากเลยทุกคนมันจะแบบดีมาก เพราะแบบเปิดร้อยทองบางทีผมก็รู้สึกมันแพงไปนะ เล่น matchday มาตั้งนานเนี่ยครับ บางคน เล่น สามสี่ ตาเปิดปุ๊บสองวิหมดเลยนะ เปิดสองวิปุ๊บหายไปหมดเลย ผมก็อยากให้มันแบบหรือไม่งั้นก็เล่น matchday แล้วได้ทองเพิ่มก็ได้ครับ กลายเป็นสองร้อยทองนะ หรือถ้าไม่อย่างนั้น โอ้โห มีหลายทางเกิน ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยไอคอนแบบอ่ะ อย่างเช่น สองพัน ทอง ไม่ว่าจะได้หรือไม่ได้ อย่างน้อยการันตีหนึ่งตัวอะไรประมาณนี้ครับ ก็จะให้คนอยากเปิดหน่อยนะ ไม่งั้นบางทีมันไม่รู้ว่าบางคนดวงจะดีก็ สามสี่ร้อยทองออกมาตัวสองตัว หรือบางคนเป็นหมื่นทองก็ไม่ออกก็มีนะครับ ผมเคยเห็นอยู่นะแบบ หมื่นทองไม่ออกครับ แต่ผมก็ไม่เคยนะ มาสี่ห้าปล่อย แหมถ้ายังไม่ได้แต่ผมจะต้องไปรีเกมแล้วนะผมแล้วเข้ามาเปิดใหม่ แหมยังไม่มานะครับ เอาละมาเป็น free agent อีกแล้วทุกคน ถ้าเอาข่าวอย่างนี้คือ free agent นะครับ free agent บอลเงินเลย นึกว่าจะมาแบบซันโชฮาแลนด์โอเคครับ เดี๋ยวผมขอเปิดข้างนอกรอบนึง แบบไม่ใช้สูตร ถ้ายังไม่ออกเดี๋ยวผมจะรีเกมแล้วกลับมาเปิดใหม่นะครับ โอ้โห ก็ยังไม่ออกนะทุกคน บอลดำยังไม่โผล่เลยนะเนี่ย เนี่ยทุกคนบอลดำยังไม่มาเลยนะ โอ้ยแต่แพ็คนี้บอลดำ ไม่ได้เยอะมากด้วยครับ อ่า โอเคครับเดี๋ยวผมขอรีเกมสักครู่หนึ่งนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเปิดใหม่ครับ
โอเคครับมาผมก็รีเครื่องแล้วก็เปลี่ยนเป็นอ่าเน็ตเครื่องแล้วนะครับรีเกมนะมาเราเริ่มจากพันแปดร้อยใช่ไหมตอนนี้เหลือพันหนึ่งร้อยก็เจ็ดร้อยทองครับมาเกือบครึ่งทางแล้วนะ ยังไม่มาครับแต่ว่าเนี่ยพยายามใช้ทุกสูตรเลยครับเดี๋ยวเรา เปิดทิ้งสักสองสามใบก่อนนะครับผม บอลดำบ้างครับ โหกูตัวแพ็คที่แล้วมาดริดก็ผมก็เปิดให้กูตัวนะตอนเปิดไอคอนของอ่า ไอ ดี ลองนะครับแล้วกูตัวมันก็คือตัวที่อยู่ระหว่างไอคอนสองตัวฟานเดอร์ฟาร์กับอลอนโซ่มันออกมาอย่างนี้โหโคตรเซ็งนะทุกคนออกมาอย่างเงี้ยออกบอลเงินยังจะดีกว่าทุกคนเชื่อป่ะถ้าถ้าเปิดอย่างเงี้ยยังไงก็เสียดายครับมันไปออกตัวกลางระหว่างสองไอคอนนะโหแค่มันกระดึ๊บอีกสักซ้ายหรือขวานิดเดียวมันก็ออกนะไอคอน มาครับเดี๋ยวลองสุดสองสองใหม่ครับ ที่จะเลื่อนนะ เดี๋ยวลองดูเท่านี้สุดเท่านี้มันจะออกไหม มาครับร้อยทอง ไปยังไงมันก็ใช้ที่ร้อยทองแล้วนะครับลองสุดไม่เสียหายอะไรโอ้โห เนี่ยมันกระตุกนิดนึงผมนึกว่าจะมานะปกติถ้ามันจะมาเนี่ยมันจะกระตุกนิดนึง โอ้โหแล้วบอลดำยังไม่โผล่ทุกคนเดี๋ยวดู rate rate เอาถ้าผมจำไม่ผิดมันสามสิบเปอร์เซ็นต์นะทุกคนเนี่ยสิบห้าตัวบอลดำสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เนี่ยสิบห้าตัวสามสิบสามตัวก็ อ่าหกเปอร์เซ็นต์นะทุกคนแล้วแต่ละตัวเนี่ยก็สองเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะได้ไอคอนเนี่ยหกเปอร์เซ็นต์แต่ว่าบอลดำสามสิบเปอร์เซ็นต์ทุกคนมันยังไม่ออกเลยอะ จะบ้าตาย แล้วมันออกแต่บอลเงินนะโอ้เดี๋ยวเปิดข้างในบ้างครับ หนึ่งสองสามไป มาออกไหม โอ้โหก็ยังไม่ออกนะครับ อ้าวบอลดำมาแล้วทุกคนแฮร์รี่เคนโหเราเก้าสิบเลยนะจะบอกนะว่าเฉียดไอคอนอ่ะโอ้โหเฉียดไปนิดเดียว ถ้าได้อลิสันผมเสียดายกว่านี้นะตรงๆเดี๋ยวเราเปิด scout ก่อนครับอ้าวดวงเริ่มมาครับผมมีบอลดำแจมมาใบนึงแล้วครับ เดี๋ยวทิ้ง scout ก่อนนะจริงๆอ่าไม่หวังมากครับขอแค่สักตัวเดียวนะใครก็ได้มาเถอะขอให้สักตัวนะไอคอน มาครับเปิดทิ้งสักเดี๋ยวขอเปิดอีกสักใบนะทุกคนทิ้งสักอ่าสองใบ ก็ไม่รู้เกี่ยวไหมนะก็ลองลองทำดูว่ายังไงเราต้องเสียทองเปิดอยู่แล้วนะอย่างน้อยมันก็อาจจะเป็นการเพิ่มอ่าเป็นการเพิ่มโอกาสเปิดได้นะประหยัดทองไปนิดหน่อยก็ยังดีครับ เหลือเก้าร้อยห้าสิบนะผมเราใช้ไป เก้าร้อยทองแล้วครึ่งทางผ่านแล้วนะผมบอลทำออกตัวเดียวที่เหลือบอลเงินเกือบทั้งนั้นนะ มาเปิดข้างนอกบ้างครับ หลายคนบอกนะว่าอุ้ยเปิดข้างในตั้งนานใช้สูตรไม่ออกกดข้างนอกไม่ใช้สูตรทีเดียวออกเลย มาร้อยทองเหลือแปดร้อยแล้วโอ้โหอีกแปดครั้งครับยังไม่ได้ โซนารี่นะผม มิลานมาตัวมิลานมามิลานมาขอไอคอนดิเฮ้ย เดี๋ยวบางช่วงที่ใช้สูตรผมก็อาจจะมี กอคลิปนะครับผมให้มันไวขึ้นนะจะได้ไม่รำคาญกันหรือไม่เสียเวลากันนะผมอยากได้มากเลย VanBasten นะ ผมผมรู้สึกว่าร่างนี้มันผมเคยเล่นร่างหนึ่งร้อยนะครับแล้วไม่เข้ามือขนาดนั้นอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาสั้นๆนะเพราะว่าคือผมถนัดตัวที่มันวิ่งไวๆไงทีนี้ตอนนั้นมันช่วงเวลาสั้นๆนะที่ผมเล่น VanBasten ก็คือจากไม่ขนาดเนี้ยกลายเป็นพอเล่นได้แล้วแล้วพอกำลังจะเล่นไปเรื่อยเนี่ยผมก็เปลี่ยนรหัสซะก่อนนะแต่ว่าเอ้ยโหมันคมมากนะคนไอ้ต้องยอมรับถ้าพลิกแล้วยิงนอกกรอบซ้ายขวาคือเตรียมเตรียมเบิกสกอร์รอแล้วแต่ผมถ้าให้ VanBasten พลิกแล้วแบบได้ยิงหน้ากรอบเขตโทษจังๆนะทุกคนเป็นตัวที่น่าจะคมที่สุดในเกมแล้วนะครับ โหพูดไปเรื่อยก็ไม่ออกชอนเฟกนะครับเชฟฟิล เปิดข้างนอกมั้งครับครั้งที่ผมเปิดเนมาสิบพันทองนะผมก็ใช้สูตรนะทุกคนแต่มันออกตอนไม่ได้ใช้สูตรนะนี่ครับออกตอนเหลือสองสามทองสุดท้ายเนี่ยนะครับสองสามร้อยทอง อาเวโรทุกคนมาบอลดำเริ่มมาแล้ว จะเปิดข้างในมั้งครับจะเปิดตรงนี้มั้ง หนึ่งสองสามมาหรืออย่างน้อยเนี่ยก็เพิ่มเป็นแบบเปิด จี พี ได้นะผมใช้ จี พี เปิดได้นะอย่างเงี้ยจะดีมากเลย ถ้าเติมเป็นศูนย์เป็นห้านี่โหโดนหัวร้อยย้อยนะโอ้โหออกมาสองตัวติดเคนกับอาเกโร เอานี่สิครับพี่โคไอคอนนะชมพูชมพูเนี่ยผมไม่เอานะผมไม่เอาเอเบเพเยอร์นะพี่โค นะครับมันจะอีกห้าครั้งออกมาเลยพี่โคขอสักตัวเดียวนะพันไปร้อยทองจะไม่ออกกระจายร้ายเกิน มาหนึ่งสองสามสี่ห้าคน ออกคือห้าครั้งสุดท้ายห้าครั้งสุดท้ายโอ้โห เสียวทุกทีครับ เหลือสี่ร้อยห้าสิบแล้วผมเปิดบอลบอลทองที่สักสามใบครับ โอ้โหมันจะไม่ออกเลยเหรอ เราใช้พันหกร้อยนะครับทุกคนมีอากุโรกับแฮร์รี่เคนครับใกล้เคียงเฉียดโผล่มาสองตัว มาเปิดทิ้งสักใบนะ มาประกับที่ไอคอนของเราต่อครับผมมาเฮ้ยฟานบาเทนลุดกุลิต มาหน่อยเฮ้ย เนี่ยบาเทนนะบาเทน มาหน่อยนะครับเอาพี่โคเอาเพชรชาติเพชรชาติเพชรฆาตไทยกระซิบให้ผมหน่อยพี่โค ไปครับ ลองไม่ต้องกดไฟค้างมั้งนะครับใช้สูตรสลับไปมาโอ้โห สามครั้งสุดท้าย มันเสียวจริงๆทุกคน เสียวไม่ออก อ่ะ
มาครับวัดดวงนะสามครั้งสุดท้าย ผมจะเปิดข้างนอกอย่างเดียวแล้วนะครับตอนนี้ สามครั้งสุดท้ายไม่ใช้สูตรครับเปิดข้างนอกอย่างเดียวดูว่ามันจะออกไหมครับกดรัวๆเลยนะ โอ้โห สองร้อยสุดท้ายครับ มาหน่อยเฮ้อมาหน่อยมาหน่อย มาโอ้โหร้อยสุดท้ายแล้วทุกคน จูดเบลลิงแฮม มาทำไม เปิดบอลทองทิ้งก่อนครับร้อยสุดท้ายแล้ว จะไม่มาจริงเหรอครับนี่ฟานบาเทน เกต้าก็มาสองรอบแล้วนะเฮ้ย มามาทุกคนร้อยสุดท้ายของเราอัสมุนนี่ผมมีฟีเจอร์ด้วยนะ มาเออเอาไอตัวหน้าขาวนี่ครับพี่โคนามิหน้าขาวไม่มีลูกตาเลย โอ้โหโคตรอยากได้ทุกคนมาเฮอนา ผมเก็บทองรอตั้งนานนะเนี่ย ตอนแรกก็กะจะไม่เปิดนะแต่ว่าผมอดใจไม่ไหวนะ มาหน่อยเฮ้ยโคนามิ มาครับลองสูตรหน่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าพอไหมทุกคน ไปชมพู ชมพูชมพูโอ้ โอ้ พันแปดร้อยทองเราผ่านเกลี้ยงครับ <laughs> หามาตั้งนาน ไม่ถึงสิบยี่สิบนาทีเกลี้ยงเลยทุกคน อือหือ จุกๆนะ แล้วโหแล้วดู อือหือ ยังจุกเลยทุกคนโอ้โห เซ็งนะอย่างนี้มาอย่างนี้เซ็งนะเนี่ยเราเริ่มจากเอ่อโอบักนะครับ โอ้โห เอาโอเคครับก็ประมาณนี้นะผมสำหรับโอ้โหแล้วดูนักเตะสามสองหนึ่ง <laughs> พอดีเป๊ะเลย ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับเอ่อแพ็คเอซีมิลานเนี่ยคราวนี้เปิดไม่ได้ใครสักคนนะแม่งโคตรเซ็งเลย ถ้าสมมติใครอยากให้ทำคอนเทนต์ไหนเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้นะผมเดี๋ยวผมจะมาทำให้ครับหรือมีคำถามข้อสงสัยอะไรเนี่ยก็สามารถถามไว้ใต้ล่างคอมเมนต์ได้เหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะไปตอบให้ สำหรับวันนี้ก็ แหมลมเสียนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ